ค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ อาจารย์จินตนากิ่งแก้วค่ะ เจ้าของเพจ Adult Nursing Note ค่ะ เป็นเพจที่เกี่ยวกับการนำเสนอสาระความรู้ทางการพยาบาลเพื่อการนำไปใช้นะคะ วันนี้อาจารย์จินตนามาในวันจันทร์นะคะ เป็นวันทำงานด้วยนะ จริงๆปกติแล้วจะจะอัดคลิปสอนพวกเราเนี่ยในวันหยุด ทีนี้วันหยุดที่ผ่านมาติดภารกิจนะคะ ด้วยความตั้งใจว่าจะลงคลิป เอาความรู้มาฝากพวกเราในทุกสัปดาห์ นะ ทีนี้สัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ลง ก็เลยมาลงวันนี้แทนก็แล้วกัน สาเหตุที่ลงคลิปวันนี้ก็มีที่มาเนาะ เนื่องจากว่าเมื่อตอน เมื่อตอนเย็นนะคะ มีคนไข้มาปรึกษาเนาะ คนในในในเพื่อนข้างบ้านนี่แหละค่ะ มีปัญหาเรื่องของอาการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คือคนไข้เป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็ มีอาการอ่อนเพลียนะคะ ก็มาปรึกษานะว่าจะทำยังไงนะอาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำเรื่องของการดูแลตัวเองโดยทั่วไปนะ การ control บี พี ทำนองเนี้ยนะคะ ทีนี้ก็เลยนึกถึงพวกเราว่า ในช่วงเนี้ยนะ ในช่วงเนี้ยเอาเรื่องอะไรมาสอนพวกเราดี ก็สรุปแล้วก็คือเอาเรื่องของ Hypertension นี่แหละ มาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ เนาะ Hypertension เนาะ จริงๆเป็นโรคที่ เป็นโรคที่น่าสนใจ นะ เราจะมองว่าเป็นโรคที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ในความคิดของนักศึกษา เอ๊ะ มันเบาไปไหม ทำนองเนี้ย แต่ว่าที่น่าสนใจเพราะอะไรนะคะ เป็นโรคเรื้อรัง นะ เป็นโรคเรื้อรังที่ มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนที่เป็น ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว นี่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องให้ให้การดูแลนะคะ โดยเฉพาะประชาชนคนไทยเนี่ย Hypertension ขึ้นชาร์ตเป็นอันดับหนึ่ง คู่กันกับเบาหวาน นะคะ เราจะเห็นว่าจะมีโรคเบาหวานและพวกใช่ไหม เช่น มีเบาหวาน มีความดันโลหิตสูง แล้วก็มีโรคหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้อง คราวนี้ก็คือคนไข้กลุ่มนี้ แน่นอนก็คือคุณภาพชีวิตเขาก็จะไม่ค่อยดีละนะคะ บางรายต้องกินยาตลอดชีพเลย บางรายก็สามารถที่จะ control บี พี ได้ แล้วก็สามารถที่จะมีพฤติกรรมเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ มีการปรับพฤติกรรม แล้วก็ทำให้สามารถลดยาลงได้ พอลดยาลงได้ชีวิตดีขึ้นนะคะ บาง บางเคสเนี่ยหยุดยาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี นะคะ ทีนี้สิ่งที่เวลาเราศึกษาเรื่องของ Hypertension แล้วก็จะเอาความรู้ไปดูแลคนอื่นเนี่ย นะ คนอื่นที่เราดูคือคนไข้นี่แหละนะคะ เราจะต้องศึกษาเรื่องของคำจำกัดความนะว่าใครบ้างที่จะถูกวินิจฉัยเป็น Hypertension นะคะ พอวินิจฉัยเสร็จแล้วรักษาอย่างไรนะ พอรักษาเสร็จ เอ่อ เราจะเอาแผนการรักษานั้นมาสู่หลักการพยาบาลยังไง อันนี้คือสิ่งที่พยาบาลจะทำได้แล้วก็อยู่ อยู่กับเราตลอดเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลคนไข้เนาะ เอ่อ อาจารย์จะเล่าให้ฟังก็คือจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละนะคะ ไม่เกินนี้นะ เพราะว่าบางทีคลิปที่ยาวเกินไปก็อาจจะจะมีบางคนมีเวลาน้อยนะคะ ที่จะที่จะมาศึกษาตรงนี้ เอาเป็นว่าเนื้อหาวันนี้อาจารย์ตั้งใจเอาความรู้ที่ได้นะ ความรู้ที่ได้ในคลิปนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ เป็นแนวปฏิบัตินะ เขาเรียกว่าแนวเวชปฏิบัติการดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงนะ ที่ตีพิมพ์เผยแพร่แล้วนะ ปีล่าสุดเลยก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือ สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เอง ถ้าพวกเราสนใจแนะนำให้ไปดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลด search Google ธรรมดานี่แหละก็จะเจอนะคะ ก็จะเป็นไฟล์อยู่ประมาณ ให้อ่าน สองร้อยถึงสามร้อย หน้าเลยแหละนะ ก็ก็ค่อนข้างยาว ทีนี้อาจารย์จะ brief จากตรงนั้นแล้วก็มามาเล่าให้เราฟังวันนี้นะ ในในแนวเวชปฏิบัติเนี่ยเขาให้คำจำกัดความหรือคำนิยาม ของโรคความดันโลหิตสูงนะ ก็คือ เอ่อเราใช้เกณฑ์ในการวินิจฉัยคนไข้ก็คือใช้ blood pressure ใช่ไหม เราทราบกันดีอยู่แล้วนะ blood pressure นะคะ blood pressure เนี่ยเอ่อจริงๆคนทั่วไปปกติแล้วเนี่ยถ้ามีสุขภาพที่ดีเป็น optimal health ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร มีสุขภาพที่ดีที่สุดเท่าที่ร่างกายสามารถที่จะเป็นไปได้ หมายความว่าศักยภาพคือ health ที่ดีที่สุดเลยของคนเรานะคะ บี พี ในผู้ใหญ่เนี่ยควรตัวบนนะคะ เวลารายงานเนาะจะเป็น systolic บี พี diastolic บี พี ใช่ไหมคะ systolic บี พี เนี่ยควรดีที่สุดเลยก็คือควรน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ diastolic บี พี นะคะควรน้อยกว่า แปดสิบ อันนี้ก็คือเป็นค่าที่ดีที่สุดที่คนคนหนึ่งสามารถเป็นไปได้ ถ้าได้ตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ถือว่าเยี่ยม นะคะ ทีนี้ในบางรายก็คือ บี พี เริ่มสูงแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของ pre-hypertension เช่น กลุ่มนี้คำนิยามก็คือ บี พี ตัวบนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ส่วนตัวล่าง แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า อยู่ในกลุ่ม pre-hypertension กลุ่มที่ถูกวินิจฉัยเป็น hypertension ระดับหนึ่ง ก็คือกลุ่มที่มี บี พี ตัวบน หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตัวล่าง เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเก้า ส่วนกลุ่มที่เป็น hypertension ระดับที่สอง คือรุนแรงมากขึ้น ก็คือค่าความดันโลหิตอยู่ที่ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ สำหรับตัวบนนะคะ แล้วก็ตัวล่างอยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยนะ อันนี้คือเป็นตัวเลขที่เป็นคำจำกัดความว่าเราใช้ บี พี ก็คือ blood pressure นี่แหละเป็นตัวกำหนด แล้วก็แบ่งความความเสี่ยงของเคส หรือว่าความรุนแรงที่จำเป็นจะต้องดูแลรักษาอย่างไรเป็นตัวกำหนด นะคะ ทีเนี้ย พยาบาลเราก็จะเจอคนไข้ที่ ที่มามาตรวจนะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งใจมาตรวจเพื่อสกรีนเรื่องของความดันโลหิต หรือว่าไม่ได้ตั้งใจ หรือว่ามาด้วยอย่างอื่นแล้วบังเอิญบังเอิญมาเจอเรื่องของความดันโลหิตสูงพอดีนะคะ ทีนี้พยาบาลจะเป็นคนที่ที่ contact เรื่องของการวัดความดันโลหิตนะคะ นิดนึงก็คือเสริมให้ก็คือว่าเวลาที่คนไข้เขามามาเจอเรานะคะ เราก็จะต้องรายงานแพทย์ใช่ไหมว่าความดันโลหิตเท่าไหร่ ทีนี้ควรให้คนไข้นั่งพักก่อนสักห้านาทีนะคะ แล้วเราก็วัดในท่าที่คนไข้นั่งในท่าที่สบาย นะคะใช้แขนข้างไหนก็ก็วัดอยู่ข้างนั้นนะคะ เราจะวัดทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะคะ เพื่อ confirm หาค่าเฉลี่ยนะคะ ว่าความดันโลหิตของคนไข้เป็นเท่าไหร่นะคะ วัดสองครั้งห่างกันห้านาทีนะคะ แล้วเราก็รายงานแพทย์ ถ้าสมมติว่าเคสนั้น บี พี ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ เก้าสิบ สมมุตินะคะ เราก็จะยังไม่ ตีความว่าคนไข้เป็น disease ไหม ซึ่งจะต้องนัดคนไข้มาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ให้คนไข้ได้พบแพทย์อีกครั้งนะคะ เพื่อประเมิน ความดันโลหิตอีกครั้งว่าอยู่ใน hypertension ระดับไหน นะคะ อันนั้นคือครั้งที่สองที่คนไข้จะมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะต้องมาตามนัดประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วก็ confirm นะคะ แล้วก็เข้า step ของการรักษาต่อไป นะคะ อันนี้พวกเราเข้าใจดีเนาะ ค่ะ ในเรื่องของการวัดความดันโลหิตนะคะ ทีนี้พอเราเอ่อพอเราได้ ได้คนไข้มาแล้วนะคะ หมายถึงว่าคนไข้ถูกวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วว่าเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย ปัจจุบันรักษายังไงนะคะ การรักษาในปัจจุบันเนี่ยก็คือเอ่อ การรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมแล้วก็การรับประทานยาเป็นหลัก นะ เราก็จะเห็นว่าคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยจะต้องรับประทานยาตลอดชีวิตใช่ไหมคะ บางเคสก็ไม่ตลอดหรอกค่ะ ถ้าปรับพฤติกรรมตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ control บี พี ได้ตาม goal ที่ต้องการนะคะดังนั้นการ การรักษาเนี่ย เรื่องของการปรับพฤติกรรมเดี๋ยวอาจารย์จะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าพฤติกรรมอะไรที่เป็นพฤติกรรมเป้าหมายแล้วเราอยากให้คนไข้ให้ความร่วมมือกับเราใช่ไหม ส่วนเรื่องยานะคะ เรื่องยาเนี่ยเป็นการรักษาของแพทย์นะ แต่ว่าพยาบาลเนี่ยเราก็จะ บริหารยาใช่ไหมคะ บริหารยาให้ให้คนไข้ได้รับประทานยาแบบถูกต้องนะ แล้วก็ ปราศจาก side effect ที่รุนแรง แล้วคนไข้ต้องมีความรู้ในเรื่องของการ สังเกต side effect ของยาด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องสอนเนาะ ยาที่ใช้ในปัจจุบันนะของคนไข้ ความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกันนะคะ นะ ยาห้ากลุ่มนี่มีอะไรบ้างนะคะ ก็ที่เราเจอบ่อยนะคะ ที่เลือกใช้เป็นกลุ่มแรกๆ ก็คือกลุ่ม เอ ซี อี ไอ นะคะ เอ ซี อี ไอ เนี่ยตัวอย่างยาก็คือ อ่า enalapril นะคะ enalapril เนี่ยระวังเรื่อง side effect ของ อาการไอแห้งนะคะ ไอแห้งๆแบบเหนื่อย แล้วก็การรับรสอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อรับประทานยาไปนานๆนะคะ การไอแห้งอาจจะไม่ใช่การติดเชื้อนะ คนไข้จะมีระคายคอมี มีโดยไม่ใช่เป็นหวัดนะคะ ไม่มีปอดอักเสบ แต่ว่ารู้สึกไอแห้งๆกระแอมกระแอมตลอดนะคะ อันนี้ก็ก็ให้สงสัยไว้ว่าเกิดจากตัวยาไหมนะคะ ยากลุ่มที่สองก็คือเป็นยากลุ่ม เอ อาร์ บี นะ เอ อาร์ บี เนี่ยก็ลงท้ายด้วยซาตานเนาะ หลักการก็คือยกตัวอย่างชื่อยานะคะ ชื่อยาก็จะเช่นยา losartan ใช่ไหมคะ ยา losartan เนาะ ยา losartan เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือดนะคะทำให้ บี พี ลดลงได้ ทีนี้เวลาขยายหลอดเลือดเนี่ยก็จะมี side effect ในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะได้บ้างนะคะ แล้วก็ความดันโลหิตอาจจะตกลงไป ถ้าได้รับยาเกินขนาด หรือไม่ก็อาการไอแห้งๆก็เจอได้เช่นเดียวกันนะคะ เหนื่อยอ่อนเพลียก็เจอได้นะ อันนี้เป็น side effect นะคะ ยากลุ่มที่สามเนาะเป็นกลุ่ม beta blocker นะคะ beta blocker เนี่ยตัวอย่างยาก็เช่น atenolol แล้วก็ propranolol นะคะ atenolol propranolol เนี่ยเวลาที่บริหารยาไปแล้ว คนไข้อาจจะ complain เรื่องใจสั่นนะคะ อาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ตรงนี้นี่พยาบาลก็ก็จะต้องประเมินเรื่องของเพานะคะ เรื่องของ heart rate ของคนไข้ด้วยนะคะค่ะ ส่วนยากลุ่มที่สี่นะคะ ก็เป็นกลุ่ม ซี ซี บี ก็คือ Calcium Channel Blocker นะคะ Calcium Channel Blocker เนี่ยก็จะเช่นยา nicardipine นะคะ amlodipine นะ ยากลุ่มนี้ก็ก็จะมี side effect เช่นเดียวกันนะคะ เช่นอาจจะทำให้นอนไม่หลับ อาจจะทำให้มึนงงนะคะ บางรายจะมีท้องผูกที่ผิดปกติไปก็เป็นได้นะคะนะอันนี้ก็ให้ให้ระวังในเรื่องของ side effect ของยานะคะ ทีนี้ยากลุ่มต่อมานะคะ กลุ่มสุดท้ายที่ถูกเลือกใช้ก็คือยาขับปัสสาวะนะคะ ซึ่งเราน่าจะคุ้นชินกันดีนะคะ เช่นอาจจะเป็น เอช ซี ที แซด นะคะ หรือไม่ก็จะเป็น Lasix นะคะ ซึ่งตามหลักการให้ยาทั้ง ห้า กลุ่มนี้คุณหมอก็จะเป็นคนพิจารณาเองนะคะ ในแต่ละเคสว่าจะเลือกใช้ยาเดี่ยวๆ คู่กับปรับพฤติกรรม หรือว่าจะใช้ยาสองขนานพร้อมกัน แล้วก็ปรับพฤติกรรมด้วยขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของ บี พี ของคนไข้นะคะ ทีนี้หลักการทั่วไปแล้วคุณหมอจะไม่ไม่ใช้ยากลุ่ม เอ ซี ไอ ร่วมกับ เอ อาร์ บี นะคะ ซึ่งซึ่งก็จะมีเหตุผลเรื่องของการการมี side effect นะคะที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้เราก็บริหารยาตามแผนการรักษาของแพทย์ แล้วก็เฝ้าระวังเรื่อง side effect นะคะ ทีนี้เวลารับประทานยาเราก็เน้นย้ำในเรื่องของความต่อเนื่อง แล้วก็การไม่ปรับรับประทานยาเองของคนไข้นะ ซึ่งถ้าคนไข้เข้าใจเขาก็จะ control บี พี ของเขาได้นะคะ ทีนี้หน้าที่ของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือการสอนนะคะ เราก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของการสอนค่ะ พยาบาลจะเป็นคนที่สอนเก่งมากนะ สอนได้ทุกเรื่องนะคะ อย่างคนไข้ที่เป็น Hypertension เนี่ยเราก็จะสอนให้เขารู้จักเป้าหมายในการ control บี พี ฉะนั้นตัวเลขที่ควรจะได้นะคะ ก็คือ บี พี ที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ที่กำลังรักษาอยู่นะคะ ฉะนั้น บี พี เนี่ยควรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือหรือว่าต่ำกว่านั้นนะคะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ บี พี ที่สูงมากกว่านั้น เช่น หนึ่งร้อยสามส ห้า แปดสิบห้า ก็ให้เฝ้าระวังว่าเขาอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนหรือว่ายาที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้อาจจะไม่สามารถ control บี พี เขาได้ หรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่เขายังไม่สามารถปรับพฤติกรรมได้ นะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นเราก็ต้องสอนให้เขารู้จักเป้าหมายในการ ในการที่จะ control บี พี ของตัวเอง ทีนี้อาจารย์ฝากนิดนึงก็คือเวลาที่เราบอกคนไข้ คือคนไข้บางคนเนี่ย ส่วนใหญ่เลยอาจารย์คิดว่าในปัจจุบันนี้เขาจะมีความ ความสามารถด้านเศรษฐกิจที่จะซื้อเครื่องวัด บี พี แบบ manual ก็คือแบบ เขาเรียกว่าแบบพกพาด้วยตัวเองที่บ้าน เช่นที่บ้านอาจารย์ก็จะมีแบบนี้ นะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อราคาก็จะไม่แพงจนเกินไปใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่คนไข้วัดวัดความดันที่บ้านเนี่ยค่ะ นะ ถ้าเครื่องวัดความดันที่บ้านโดยทั่วไปเนี่ย ค่าที่ได้จะต่ำกว่าที่สถานพยาบาลนะ จะต่ำกว่าสถานพยาบาลประมาณ ห้า มิลลิเมตรประหลอด ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาวัด ด้วยเครื่องวัดความดันที่บ้านเนี่ยได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบห้า แสดงว่าอยู่ที่โรงพยาบาลจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะคะ ฉะนั้นเราก็ให้เขาเนี่ยเข้มงวดในเรื่องของการการดูแลตัวเอง ให้ดีขึ้น เช่นการการปรับเรื่องโภชนาการ นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องบอกให้คนไข้ระวังนะ ระวังในเรื่องของการ control บี พี ด้วยนะคะ ส่วนข้อที่ข้อต่อมาเนาะ ข้อต่อมาที่พยาบาลจะสอนก็คือการปรับปรับคุณภาพ เขาเรียกว่าปรับ วิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิตของคนไข้ วิถีชีวิตที่ควรปรับเลยก็คือเรื่องแรกเรื่องอาหารใช่ไหม เรื่องอาหาร อาหารสำหรับคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย เราบอกคนไข้อาหารลดเค็มนะ ไม่เค็มนะ รับประทานอาหารจืดนะ คนไข้เข้าใจแล้วก็ทุกคนรู้หมด แต่สิ่งที่ไม่รู้คือเราจะแปลงคำพูดที่เป็น นามธรรม นามธรรมคือสิ่งที่มองไม่เห็นภาพเนาะ ให้เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ แล้วก็นำไปปฏิบัติได้จริงยังไง เช่นเราบอกว่า คุณลุงอย่ารับประทาน โซเดียมเกิน สอง กรัมต่อวันนะ อันนี้ ดับเบิลยู เอช โอ บอกมานะคะ เขาก็จะแปลงคำว่า สอง กรัมต่อวันเนี่ยไม่เข้าใจ เอ๊ะ เวลาทำกับข้าวเนี่ยต้องใส่เกลือเท่าไหร่ ใส่น้ำปลาเท่าไหร่ ซีอิ๊วขาวได้ไหม ผงชูรสได้ไหม อันนี้คือ คือสิ่งที่พยาบาลจะต้องแปลงจากตัวเลขสอง สอง กรัมต่อวันนะคะ ไม่เกินนั้นนะ ใน ใน ในความ คือเขาเรียกว่าในสิ่งที่อนุญาตนะคะ ไม่เกิน สอง กรัมต่อวันนะคะ แล้วก็แปลงเป็น เกลือแกงกี่ช้อนชานะคะ เช่นซีอิ๊วขาว เกลือแกงใช่ไหม อย่างเช่นถ้าเป็น เอ่อซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่งช้อนชาใช่ไหมเกลือแกงหนึ่งช้อนชาก็ประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมอย่างเงี้ยที่มีโซเดียม ฉะนั้นเขาก็จะต้องเอ่อนำนำความรู้เหล่านี้ที่เราให้เนี่ยค่ะไปปฏิบัติในการดูแลตัวเองใช่ไหมคะเนาะถ้าเขาสามารถที่จะ control อาหารได้ แล้วก็ควบคุมโซเดียมไม่ให้เกิน สอง กรัมต่อวันเนี่ยนะคะ systolic บี พี คนไข้จะลงถึง สองถึงแปด มิลลิเมตรประหลอดนี่ตำราเขียนไว้อย่างนั้นนะคะ ถัวเฉลี่ยนะคะ สองถึงแปด มิลลิเมตรประหลอด แสดงว่ามันดีไงนะการควบคุมโซเดียมในอาหารที่น้อยๆ อาหารจืดๆนี่ดีนะคะ ฉะนั้นเราก็เน้นย้ำไปตรงนี้นะคะ ข้อต่อมาก็คือเรื่องของอการการรับประทานอาหารให้ถูกส่วนนะคะ โดยทั่วไปเราก็จะใช้อิงของกรมอนามัยค่ะ ที่ให้คำแนะนำเรื่องของคนไข้ความดันโลหิตสูงเนี่ยควรรับประทานอาหารโดยทั่วไปจะใช้จานหนึ่งจานเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใช่ไหมคะ ส่วนสองส่วนแรกก็คือเป็นผักใช่ไหมคะอีกหนึ่งส่วนก็คือเป็นข้าวแป้งน้ำตาลคือกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนเป็นโปรตีนนะคะ ฉะนั้นถ้าคนไข้รับประทานได้ประมาณอย่างเงี้ยทุกวันทุกมื้อนะคะความดันโลหิตคนไข้ก็จะลดลงเช่นเดียวกัน ถัวเฉลี่ยก็ประมาณ สิบ มิลลิเมตรประหลอดเลยทีเดียวก็ก็ไม่น้อยนะคะนะความดันโลหิตที่ลดลงเนี่ยในตำราอ้างอิงถึง systolic บี พี นะคะที่ลดลงนะ ข้อต่อมาในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่คนทั่วไปปฏิบัติได้น้อยมาก แม้กระทั่งคนที่อย่างพวกเราเองก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายใช่ไหมฉะนั้นคนไข้ความดันโลหิตสูงจำเป็นนะคะที่ต้องออกกำลังกายนะ การออกกำลังกายที่เหมาะสมอาจารย์แนะนำอย่างนี้ค่ะ เป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆเนาะเป็น aerobic exercise ก็ได้ เช่นการเดินเดินเร็วนะ การวิ่งวิ่งเหยาะๆก็ได้นะคะ การปั่นจักรยานอยู่กับที่ ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของความสามารถในการออกกำลังกายเนี่ยคนไข้ควรจะปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ดูก่อนนะว่า ว่าจำเป็นจะต้องออกกำลังกายได้มากน้อยเท่าไหร่ เพราะว่าบางเคสมีข้อห้ามนะคะ เช่นถ้า บี พี หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเป็นข้อห้ามในการงดออกกำลังกายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะของ hypertension crisis นะคะ ถ้า บี พี หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ อันนี้งดไปเลยนะคะ ทีนี้ถ้าคนไข้มีความรู้เรื่องนี้เขาก็จะกลับมาดูแลตัวเองเรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสมได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องสอนคนไข้ก็คือการควบคุมน้ำหนักนะน้ำหนักกับอาหารเนี่ยก็จะจะมาด้วยกันนะคะ การควบคุมน้ำหนักจำเป็นมากเพราะว่าอะไรถ้าอ้วนนะถ้าอ้วนเนี่ยคนไข้ความดันโลหิตสูงเขามีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อพวกที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้มากนะคะ จะเป็นอันตราย double นะ double เข้าไปอีกนะคะ ฉะนั้นเราก็ให้คำแนะนำคนไข้ว่าใช้หลักเกณฑ์ของกรมอนามัยบ้านเรานี่แหละง่ายสุดนะคะ ในผู้ชายเส้นรอบเอวนะ ลองวัดเส้นรอบเอวดูนะคะ เส้นรอบเอวเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบหก นิ้วนะ ถ้าในผู้หญิงก็ไม่ควรเกิน สามสิบสอง นิ้วอย่างเงี้ย ถ้าคุณเกินเหล่าเกินเนี้ยก็แสดงว่าคุณเป็นเป็นโรคอ้วนละ เป็นภาวะอ้วน นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ บี เอ็ม ไอ เป็นตัวสอนคนไข้นะคะ บี เอ็ม ไอ เนี่ยเรารู้อยู่แล้วค่าปกติก็คือหุ่น slender ใช่ไหมคะ คือหุ่นดีอะนะคะ ในคนเอเชียหรือว่าคนทั่วๆไปนะของ ดับเบิลยู เอช โอ ใช้ที่ บี เอ็ม ไอ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า อันนี้เป็นตัวเลขที่สวยๆนะคะ ฉะนั้นถ้าคนไข้สามารถดูแลหุ่นของตัวเองนะไม่ให้อ้วนเกินไปก็จะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นะคะ ในอนาคตนะเขาก็จะไม่มีอาการเจ็บหน้าอกไม่เป็นหลอดเลือดตีบ หลอดเลือดหัวใจตีบ ไม่เป็นเรื่องของสโตรกเนี่ยค่ะ เราก็บอกคนไข้นะคะ ในเรื่องการเฝ้าระวังนะคะ ทีนี้เรื่องแอลกอฮอล์บุหรี่เนี่ยนะเป็นที่รู้กันเลยว่าคนไข้จะถูกสั่งห้ามเนาะแต่บางเคสเราก็ไม่ได้ตามคนไข้ตลอดใช่ไหมเราก็ต้องมี limit ใช่ไหมคะ อย่างเช่นแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็คือมีอยู่ในไหนในเบียร์นะในไวน์ในวิสกี้อย่างเงี้ยค่ะ เราแนะนำให้เขางดแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่ามันกระตุ้นให้เกิด บี พี สูงได้ใช่ไหมนะแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือว่าด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะคะ ตาม limit แล้วเนี่ยในในวันหนึ่งเนี่ยนะคะไม่ควรดื่มเบียร์เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ไวน์อย่างเงี้ยไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ อันนี้คือเป็นเกณฑ์ที่ถูกเขียนไว้ในตำรานะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพยาบาลเวลาสอนคนไข้เราก็จะบอกคนไข้ว่าควรงดนะนะไม่ควรดื่มนะนะเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเราให้ทางเลือกเขาเนาะนะให้ทางเลือกเขาบางบางครั้งก็อาจจะจะ control ได้ลำบากนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะ เสร็จแล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาคนไข้ที่ที่ขาดยาค่ะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการควบคุมตัวเองไม่ได้ คือพฤติกรรมไม่ได้ตามเป้าเลย บี พี ก็จะไม่เป็นไปตามเป้า บางครั้งเกิด บี พี shoot ขึ้นมาที่สูงๆที่อันตรายนะคะ บี พี ที่สูงๆที่อันตรายมากๆนะคะ เขาเรียกว่า malignant hypertension malignant hypertension ในตำราอาจจะเขียนเป็น emergency hypertension หรืออาจจะเจอคำว่า hypertension crisis นะตัวเดียวกันความหมายเดียวกันนะคะ ความหมายของตัว hypertension crisis ก็คือเอ่อเราจะเจอในเคสที่เราเช็คความดันคนไข้ได้ systolic บี พี หนึ่งร้อยแปดสิบ และหรือ diastolic บี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สรุปก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ร่วมกับมีอาการ target organ damage ก็คือมีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งที่ผิดปกติไปนะคะ จากภาวะความดันโลหิตสูงนี้นะคะ บางรายอาจจะเป็นที่ brain ก็ได้ ก็คือมีเลือดออกในสมอง เช่น intracerebral hemorrhage นะคะ เป็นที่ brain บางเคสอาจจะเป็นที่ heart เช่น อาจจะมีปัญหาเรื่อง เอ็ม ไอ นะคะ มีเจ็บหน้าอกร่วมด้วยนะคะ บางเคสอาจจะเป็นที่ kidney ก็ได้ใช่ไหมเช่น acute kidney injury หรือว่าเป็น renal fail ก็แล้วแต่นะคะ ก็คือความดันที่ที่ไต่ระดับขึ้นสูงจนควบคุมไม่ได้ แล้วก็เกิดปัญหา target organ damage อย่างที่บอกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น สาม อวัยวะหลักนะคะ ตรงนี้อันตราย นะคะ คนไข้จะเสียชีวิตได้ เช่น คนไข้อาจจะมีปัญหา บี พี shoot มากอย่างเงี้ยจน เลือดออกในสมองก็ได้ นะคะ นะตรงนี้ก็ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลเราก็จะช่วยเหลือคนไข้ได้ทันท่วงทีนะคะนะคนไข้อาจจะ เอ่อคือจำเป็นมากที่ต้องนอน admit ถ้า บี พี หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้อง admit ทุกรายนะคะ การ admit ก็คือก็จะมีการให้ยานะคะ การให้ยาที่ใช้ในโรงพยาบาลเราเคยเห็นคนไข้ที่ได้ยา nicardipine ใช่ไหมคะอ่า nicardipine drip นะก็จะเป็นให้ตามโดสตามแผนการรักษาก็จะมีการผสมยานะคะ มีหลักการผสมยาแล้วก็ให้เป็น infusion drip ให้คนไข้ นะคะ ตรงนี้แหละพยาบาลก็จะใช้เรื่องของการบริหารยาที่เป็น high alert drug เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว นะคะ ฉะนั้นหน้าที่ของเราเวลาเราผสมยาแล้วก็ drip infusion drip ยา nicardipine ให้คนไข้ นะสิ่งที่ทำได้คือให้คนไข้ absolute bed rest แล้วเราเฝ้าระวังเรื่องของ บี พี คนไข้ทุก สิบห้า นาทีในชั่วโมงแรก แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น ทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทุกหนึ่งชั่วโมง แล้วแต่ว่า บี พี stable ไหมนะคะ สังเกตอาการคนไข้ด้วยนะคะ ในขณะที่ให้ nicardipine นะคะ เพราะว่า ยาตัวนี้จะมี side effect ก็คือ วิงเวียนศีรษะนะคะ อาจจะมีหน้ามืดวิงเวียนนะคะ แล้วก็มีปวดศีรษะขึ้นมากระทันหันก็เป็นไปได้ นะคะ บี พี คนไข้อาจจะร่วงแล้วก็ heart rate อาจจะผิดปกติก็ได้นะคะ ตรงนี้ vital sign จะช่วยได้ เพราะว่าถ้าเราเฝ้าคนไข้เช็ค vital sign ถี่หน่อยเราก็จะประเมิน อาการผิดปกติได้ทันท่วงทีนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะอย่าง nicardipine เนี่ยอาจารย์จะไม่ได้พูดว่าผสมอย่างไร แล้วก็บริหารยาอย่างไรนะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็น detail อีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะยังไม่ได้พูดณวันนี้นะคะ ค่ะก็เอ่อคือวันนี้นะคือทั้งหมดเลยที่ที่พยาบาลจะต้องทราบแหละนะคะ ที่อาจารย์เล่ามาก็ ยี่สิบ กว่านาทีแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ บทบาทของเราณตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นในโรงพยาบาลก็คือการให้ยา การดูแลคนไข้ให้ได้ยาตามแผนการรักษานะคะ คนไข้ไม่ขาดยา นะคะ ปรับพฤติกรรมตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะคงไว้ซึ่งการมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ตลอดไปในขณะที่ตัวเองเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ตรงนี้ก็พวกเรา เป็นนางฟ้าอยู่แล้วเนาะ นางฟ้าสีขาวนะคะ ฉะนั้นมีส่วนสำคัญมากนะในการที่จะช่วยเหลือคนไข้นะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจารย์ก็ฝากไว้นะ ประมาณ ประมาณคิดว่าเท่านี้แหละนะคะ เนาะ ถ้า ถ้ายังไงก็ฝากไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะคะ ในแนวเวชปฏิบัตินะ การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าปี สองพันสิบเก้า นะ ดาวน์โหลดแล้วก็มาอ่านได้แบบฉบับเต็มเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ reference ได้นะคะ เนาะ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะพอแล้วนะคะ เนาะ คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับโรคนี้นะคะ อาจารย์ก็ นะจะขอตัวก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ